ชื่อหรือไม่ว่าอั่งเปาที่คุณได้ตั้งแต่เด็กนั้น สามารถสร้างเงินล้านได้จริงก่อนอายุ 30 ตอนที่พักมาลองคำนวณเนี่ยก็อึ้งไปเหมือนกันนะคะว่าโอ้โห ถ้าเราเก็บเงินให้ลูกเราแบบนี้พอลูกเราอายุ 30 เนี่ยจะรวยไปเลยค่ะ แต่ถึงแม้ที่บ้านของเพื่อนๆจะไม่มีธรรมเนียมการให้อั่งเปาเนี่ยก็สามารถฟังคลิปนี้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับการเก็บเงินค่าขนมหรือรายได้เสริมต่างๆ ที่หาได้มาได้นะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลยทุกวันนี้เพื่อนๆหรือว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังได้อั่งเปากันอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้มันก็เป็นธรรมเนียมแล้วแต่บ้านเนาะว่าแต่ละบ้านเนี่ยจะให้อั่งเปากันถึงอายุเท่าไหร่ บางบ้านให้จนทำงาน บางบ้านให้จนแต่งงาน หรือว่าบางบ้านก็ให้จนมีลูกไปเลย ก่อนจะเข้าประเด็นนะคะ ขอเท้าความก่อนว่าคุณแม่ของพักเนี่ยก็สอนให้เก็บเงินมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็อั่งเปาที่พักได้ทุกปีเนี่ยพักไม่เคยเอามาใช้เลยสักบาทเดียวค่ะทุกคนก็คือเก็บเข้าธนาคารทั้งหมดนะคะ แล้วก็คุณแม่เอาไปบริหารให้ อันนี้ต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนเลยว่าพักไม่ได้บอกให้ทุกคนอะทำแบบพักคือเก็บทั้งหมด แต่ละบ้านก็มีธรรมเนียมที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งประเด็นของคลิปนี้นะคะ ก็คือพักจะมาคำนวณให้ดูว่า ถ้าเราเก็บเงินเป็นระยะเวลา 30 ปีเนี่ย เราจะต้องเก็บเท่าไหร่ถึงจะได้เงินล้าน ที่ยกตัวอย่างอั่งเปามาเนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นเงินที่เราได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยเนาะ เราก็ได้มาทุกปีเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราจะเก็บเงินเองตั้งแต่ตอน 1 ขวบเนี่ย มันก็คงเป็นเงินอื่นไปได้ยากนอกจากอั่งเปาใช่ไหมคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันอาจจะเป็นเงินอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเงินที่เราเริ่มเก็บตอนนี้ แล้วก็นับปีต่อไปจากนี้ก็ได้ค่ะ การเก็บเงินในระยะยาวเนี่ย ตัวแปรที่สำคัญที่สุดก็คืออัตราดอกเบี้ยค่ะทุกคน ในสิ่งที่พักจะคำนวณวันนี้นะพักจะวางดอกเบี้ยไว้ที่ 5% พักก็คิดว่าเป็นเรทกลางๆที่น่าจะหาได้ถ้าเราเก็บเงินระยะยาวอยู่ เพราะว่าถ้าเราเก็บเงินในระยะยาวเนี่ยเราจะสามารถหาดอกที่สูงได้ดีกว่าเก็บเงินระยะสั้นเนาะ อย่างเช่น ถ้าเราไปฝากประจำในธนาคารเนี่ย ถ้าเราฝากปีจำนวนเยอะ อย่างเช่นแบบ 4 ปี 5 ปี มันก็จะได้ดอกที่สูงกว่าฝากแค่ 1 ปี 2 ปีใช่ไหม แล้วถ้าเราเอาอั่งเปาตั้งแต่เด็กมาฝากเนี่ย คนที่เป็นเด็กเล็กๆอะมันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินขนาดนั้นค่ะทุกคน ฉะนั้นมันจะฝากเงินยาวได้มากๆ อย่างเช่นแบบ 1 ขวบถึง 10 ขวบเนี่ยเราก็ฝาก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 อย่างเดียว เด็กเขาไม่ได้มีความต้องการที่จะเอาเงินออกมาซื้อบ้านซื้อรถใช่ไหม เขาก็ยังใช้เงินพ่อแม่ยังไปโรงเรียนอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาลองคำนวณกัน วันนี้โจทย์ของเรานะคะก็คือถ้าเราเก็บเงินตั้งแต่แรกเกิดเป็นจำนวนเท่ากันทุกๆปี โดยที่ได้ดอกเบี้ย 5% ทุกปี เป็นเวลา 30 ปี จนเราอายุ 30 เราจะต้องเก็บเงินเดือนละกี่บาท ถึงจะมีเงิน 1 ล้านบาทตอนอายุ 30 ค่ะ อยากรู้กันหรือยังคะเพื่อนๆ นี่เลยคำตอบก็คือแค่ปีละ 16,000 บาทเท่านั้นเองนะทุกคน หรือถ้าเอามาหาร 12 เนี่ย มันก็จะตกเดือนละ 1,300 กว่าบาทเท่านั้นเอง ตกใจไหมทุกคน มันเป็นเงินจำนวนที่น้อยมากๆเลยเนาะ แต่ว่าก็ทำให้เรามีเงินล้านได้นะคะ ซึ่งเหตุผลที่สำคัญของเรื่องเนี้ยก็คือเรื่องของระยะเวลาแล้วก็ดอกเบี้ยที่ทบต้น เดี๋ยวพักจะอธิบายการคำนวณให้ฟังเนาะ การคำนวณแบบเนี้ยมันเรียกว่า annuity นะคะ ก็คือเราเก็บเงินเป็นประจำด้วยจำนวนที่เท่าๆกันทุกปี ด้วยดอกเบี้ย 5% ใช่ไหม เพื่อนๆลองดูบรรทัดบนสุด ตอนที่เรา 1 ขวบเนี่ยเราเก็บเงินปีแรก 16,000 บาท เสร็จแล้วพอเรา 2 ขวบเนี่ย 16,000 มันก็จะเพิ่ม 5% ดอกเบี้ยเข้าไปคือ800ใช่ไหมแล้วก็เอา800ไปบวกกับ 16,000 ทีนี้พอเรา2ขวบอะเงินที่เราจะเอามาคิดดอกเบี้ย 5% อ่ะมันไม่ใช่คิดจาก 16,000 แล้วมันก็จะกลายเป็นคิดจาก 16,800 แล้วก็บวกอีก 5% แล้วก็บวกเข้าไปอีกมันก็จะบวกไปแบบเนี้ย30รอบอะทุกคนทำให้เมื่อผ่านไป30ปีอะเงินก้อนแรกสุดที่เราฝากเมื่อตอน1ขวบอะมันจะกลายเป็น 60,000 กว่าบาทนะคะตามที่เห็นในตารางเลยแล้วยิ่งพอเราฝากตอนขวบเยอะขึ้นอะระยะเวลาจนถึง30ปีมันก็จะน้อยลงใช่ไหมมันทำให้ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันทำงานในจำนวนปีที่น้อยลงเพราะฉะนั้นเงินมูลค่าของก้อนนั้นที่เราฝากเมื่อตอนอายุปลายๆใกล้ๆ30อะ พอเทียบมาถึงปัจจุบันมันก็เลยจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะทีนี้ถ้าเราเอาเงินทั้งหมดมาบวกกันลงมันก็จะเท่ากับเงินทั้งหมดที่เราเก็บได้ตอนที่อายุ30นั่นเองเห็นไหมทุกคนเงิน 16,000 บาทเนี่ยพักคิดว่าหลายๆบ้านอ่ะก็อาจจะได้อั่งเปาเยอะกว่านี้นะแล้วแต่ว่าญาติเยอะหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเราแบ่งเงินจำนวนนี้มาใส่พอร์ตลงทุนไว้ทุกๆปีไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะมีเงินล้านได้โดยที่แทบไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรแต่จริงๆประเด็นเนี้ยเราก็ไม่สามารถควบคุมอะไรได้มากเพราะว่าตอนเด็กๆเราไม่ได้เป็นคนเก็บเงินเองใช่ไหมอย่างตอน1ขวบ2ขวบเราไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่ของเราจะบริหารเงินอั่งเปานี้ยังไงนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากนำมาประยุกต์ใช้อะเราก็สามารถบวกอายุปัจจุบันของเราไปอีก30ปีแล้วถ้าเราเก็บด้วยจำนวนเนี้ยทุกๆปีไปเรื่อยๆอ่ะอีก30ปีเราก็สามารถมีเงินล้านได้ค่ะเดี๋ยวพักจะลองให้ดูอีกอันนึงนะเป็นการลดระยะเวลาลงมานะคะพักจะเริ่มที่อายุ18ปีเนาะเก็บจนถึง30ลองดูซิว่าเราจะต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่ถึงจะมีเงินล้านตอนอายุ30นะถ้าเราเริ่มเก็บตอนอายุ18เนี่ยก็แปลว่าเราจะเก็บทั้งหมด12ปีจนถึงอายุ30เนาะทุกคนมันกลายเป็นประมาณ 60,000 บาทนะคะมันเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆเลยด้วยความที่ ระยะเวลาน้อยลงด้วยแล้วก็เริ่มเก็บช้าด้วยนะคะคือมันนับถอยหลังไปแค่12ปีอะไอ้ดอกเบี้ยทบต้นมันเลยยังทำงานได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นลองอีกสักอันหนึ่งละกันเนาะถ้าเราเริ่มเก็บตอน10ขวบนะคะ10ขวบนี่พูดจารู้เรื่องแล้วสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วว่าช่วยเก็บเงินให้หน่อยอะไรอย่างงี้เนาะก็จะเป็นระยะเวลาทั้งหมด20ปีที่เราจะเก็บเงินไปจนถึงอายุ30นะคะก็จะต้องเก็บเดือนละ 29,000 บาทเพื่อให้ได้เงินล้านตอนอายุ30ค่ะอันนี้ต้องบอกไว้นิดนึงว่าเราคิดดอกเบี้ยที่ 5% ทุกปีอะหมายถึงว่าเราก็จำเป็นจะต้องหาการลงทุนที่มันได้ผลตอบแทนถึง 5% หรือมากกว่านั้นทุกๆปีไปเรื่อยๆนะซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้แบบนี้หรอกเราอาจจะมีบางปีที่ได้ผลตอบแทนน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนแปลงลดหลั่นไปตามผลตอบแทนที่เราทำได้นะแล้วเพื่อนๆก็จะต้องมีความขยันตรงที่ถ้าอันนึงมันหมดอายุแล้วอ่ะอย่างเช่นถ้าเราไปซื้อหุ้นกู้พันธบัตรอะไรอย่างนี้แล้วมันครบกำหนด5ปีแบบเนี้ยเราก็จะต้องรีบเอาเงินก้อนนั้นมาแล้วเอาไปใส่การลงทุนใหม่ทันทีด้วยผลตอบแทนที่สูงประมาณเดิมอะไรแบบถ้าเราลืมหรือถ้าเราแบบปล่อยเบอร์ปล่อยให้เงินมันอยู่อย่างนั้นอะ ตรงช่วงเวลาแก็ปตรงนั้นอะเราก็จะเสียผลตอบแทนณช่วงตรงนั้นไปนะคะ คลิปนี้ก็อยากฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยละกันเนาะเพราะว่าตัวพักเองก็มีลูกชายเล็กๆเนาะพักก็เก็บอั่งเปาให้เขาทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็เอาไปลงทุนไปซื้อหุ้นกู้บ้าง ไปใส่พอร์ตบ้าง ไปฝากประจำบ้าง ก็กระจายความเสี่ยงไปเนาะแต่อยากบอกพ่อแม่ทุกคนว่ายิ่งถ้าเราลงทุนให้ลูกเร็ว ตอนที่เขาอายุ 30อะ เขาก็จะสบาย เขาจะมีเงินเยอะมากเลย ถ้าเราเริ่มบริหารให้ดีตั้งแต่ตอนนี้ ส่วนช่องทางการลงทุนนะคะ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยพักก็แนะนำเป็นพวกหุ้นกู้นะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปติดตามหรือว่าดูแลอะไรมันมากเท่าไหร่ ถ้าเป็นหุ้นกู้ที่เรตติ้งดีประมาณนึงนะคะ เราก็สามารถซื้อทิ้ง แล้วก็ปล่อยให้มันจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกปี แล้วรายได้มันก็จะสม่ำเสมอเนาะ ขึ้นอยู่กับเรทดอกเบี้ยของตัวหุ้นกู้นั้นๆ หรือว่าเพื่อนๆจะไปซื้อพวกกองทุนอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่กองทุนมันก็จะมีขึ้นมีลงแล้วแต่ตลาด แต่ถ้ามองเป็นภาพระยะยาว 30 ปี ยังไงเพราะก็ว่าเทรนด์มันก็ควรจะต้องเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะคะสำหรับการซื้อหุ้นกู้แล้วก็ซื้อกองทุนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำผ่านแอปธนาคารได้เลย เดี๋ยวนี้ตัวแอปที่เราใช้กันประจำที่โอนเงินออนไลน์อย่างเงี้ยบางแอปก็สามารถซื้อหุ้นกู้หรือว่ากองทุนในนั้นได้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาแอปธนาคารที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ดูเนาะถ้าจะซื้อหุ้นกู้ก็ต้องดูพวกเรตติ้งดีๆ ถ้าเป็นส่วนตัวของเองพักก็จะซื้อที่ BBB+ ขึ้นไปก็จะรู้สึกปลอดภัยหน่อย จริงๆ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเลยเนาะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อพักมากเกินไปนะคะ ให้หาข้อมูลเยอะๆ ให้ฟังหลายๆคลิปเนาะ search ใน YouTube search ใน Google ก็ได้ ต้องศึกษาดูเยอะๆนะคะ เพราะว่าพวกหุ้นกู้เนี่ยก็มีเคสที่บริษัทล้มแล้วก็เงินหายไปเลยแบบนี้ก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พักหน่อยนะ วันนี้ใช้กล้องใหม่ครั้งแรกไม่รู้เป็นไงบ้างนะทุกคน ถ้าอยากฟังเรื่องการลงทุนต่อฝากคอมเมนต์บอกข้างล่าง หรือถ้าอยากฟังเรื่องอะไรอื่นก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย